กำลังเดินทาง โอ้ยเพื่อนๆเอ๋ยมื้อนี้ ลืมกระเป๋าสตางค์ ลืมกระเป๋าสตางค์ถ้าน้ำมันเบิดกะโอ้ยถ้าเพิ่นบ่ให้เซ็นก็สิได้พาลูกย่างเมือแหล้วมื้อนี้ เดินได้ไหมหนูดีเดินได้ไหม สิบห้ากิโล <laughs> สิบห้ากิโล โอ้ยลืมคักลืมแน่ลืมกระเป๋าสตางค์ ว้าวที่ละเมื่อวาน ให้แน่ไปอัน ซื้อกับข้าวเพิ่นให้เซ็นอยู่ <laughs> แต่ว่าปั๊มน้ำมันย้านบ่ให้เซ็นอยู่ ถ้าบ่ให้เซ็นก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว นี่อ่านี่ล่ะเนาะถ้าสมมุติว่า ใช้เงินถ้าบ่ใช้เงินสดก็มีบางอย่างเราก็ต้องใช้เงินสดเนาะเพื่อนๆเนาะมันจำเป็น จำเป็นต้องใช้บัดนี้เราก็ควรจะ มีเงินสดติดกระเป๋าไว้ นี่ว่างหั้นว่าสิไปซื้ออั่นมะเขือเทศเนาะว่าสิไปซื้อมะเขือเทศ บ่มีเงินสดจักบาทสิบบาทเราก็บ่กล้าไปซื้อแหละบางเทื่อ แม่ค้าเพิ่นมาแต่บ้านบ้านเนาะเพิ่นมาแต่บ้านเรา สิบบาทเพิ่นก็บ่มีให้สแกนเดะเพื่อนๆมันก็ยากอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบทเรียนเราควรจะมีทั้งเงินสดแล้วก็เงินในโทรศัพท์เนาะ อันนี้เราก็ คิดว่าเตรียมไว้อยู่แต่ว่ามันลืมกระเป๋าหั้นติล่ะเพื่อนๆลืมกระเป๋าสตางค์ ก็เลย ไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยเดี๋ยวบอกเขาว่าบ่มีเงินจักบาท <laughs> แต่ว่ามีอยู่มันนั้นมีอยู่ในโทรศัพท์เนาะเออ เพื่อนเคยมีเคยเป็นบ่แบบนี้ <laughs> มีหลายคนเด้ คุยกันว่าเคยเคยเป็นอยู่ว่าซั่นเวลาไปซื้อของ ถ้าบ่มีเงินสดซื้อสิบบาทจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อกับชาวบ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่มีแนวให้เราสแกนเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไปซื้อตามอั่นห้างใหญ่ใหญ่ตามร้านใหญ่เพิ่นก็สิมีให้เราสแกนอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเตรียมไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เกิดว่าฉุกเฉินคือจั่งซี้แหละ น้ำมันจะหมด แล้วก็ เงินสดไม่มีถ้าสแกนบ่ได้ก็ ก็คือต้องเดิน <laughs> หรือว่าเรียกแท็กซี่อ่า เฮ็ดจั่งใดน้อลูกสาวแฮ่ง ลูกสาวแฮ่งอั่น ผู้น้อยอยู่ <laughs> อุ้มบ่ไหวเดะนี่ <laughs> อุ้มบ่ไหวเด้อลูกสาวนี่ ปวดแขน ขึ้นแท็กซี่เพิ่นก็บ่ให้ขึ้นบ่จักนี่เอิ้นแท็กซี่เพิ่นก็อาจจะบ่ให้เอิ้นนี่ กำลังมาถึงสะพานมูลนะ นี่สะพานมูลเฮามื้อนี้อากาศเย็นสบายเพื่อนๆ สะดวกสบาย สบายดีนะเพื่อนๆวันนี้ อ่าลองไปเบิ่งลองแวะปั๊มน้ำมันเบิ่งเพื่อนๆว่าเพิ่นสิให้เซ็นบ่ <laughs> โอ้ย เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เราลืมกระเป๋าสตางค์นะคะ